ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ อัยการ ข้าราชการพลเรือน จังหวัดลพบุรี พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา ผู้บริหารสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ซึ่งกิจกรรมในพิธีประกอบด้วย หน่วยงานจากทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรี ร่วมถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทอง เสร็จแล้วประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณงาน ประธานถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทอง จุดเทียนมหามงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำผู้ร่วมพิธี ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ประธานในพิธีนำร้องเพลงสดุดีจอมราชา และนำกล่าวทรงพระเจริญสามครั้ง โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกภัย ให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ แสงประทีปที่สว่างไสวทั่วราชอาณาจักรในครั้งนี้ เปรียบเสมือนพระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ส่องสว่างให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจักประทับในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพสกนิกรตลอดไป